ครับสวัสดีทุกคนนะพบกับผมไมค์ Dislike 40 เนาะวันนี้นะฮะจะมาแจกนะ Mod StardewValley นะฮะเป็นSMAPI นะซึ่ง มีประโยชน์ยังไงก็คือว่ามันสามารถ ช่วยนะฮะเป็นตัวช่วยในการเล่นเกมแล้วก็ เขาเรียกว่าสามารถลง mod ได้ง่ายขึ้นแค่ย้ายไฟล์เข้าไปอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะ ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะลงเองอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอเวลาผมหน่อยนะเพราะผมพยายามทำแล้วมันไม่ติดจริงๆนะมันไม่ติดจริงๆพยายามลองทำละ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีทีหลังแต่ก็ไม่ต้องห่วงหรอกครับเนาะเพราะพูดถึงเกมไฟล์ตัวเนี้ยที่ผมเอามาลงเนี่ยเป็นเกมที่ เอามาจาก store นั่นแหละนะซื้อมาจาก store นั่นแหละ ประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะ พอ สิ่งที่เราต้องมีตอนแรกก็คือนะฮะ ไฟล์ตัวนี้นะซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับ ก็ดาวน์โหลดกันมาซะนะพอได้มาแล้วก็ ทำการแตกไฟล์นะ ทำการแตกไฟล์นะฮะแตกไฟล์ไว้เลย โอเค เมื่อเสร็จแล้วเนาะก็เข้ามาในโฟลเดอร์เลยนะฮะ ขั้นตอนแรกคือ OBB ครับ OBB คืออะไรก็เหมือนแบบเป็นไฟล์ข้อมูลเกมนะฮะ ที่ต้องลงไว้ก็เพื่อว่าจะไม่ให้เสียงดนตรีในเกมมันหายนั่นเองเนาะก็ให้ทุกคนเข้ามาในไฟล์ OBB นะฮะเราจะเจอโฟลเดอร์ตัวนี้นะ ก็ทำการย้ายไปไว้ ใน ฐานข้อมูลนะของ Android เรานะก็คือว่าให้ออกมาหน้าแรกสุดของที่เก็บข้อมูลนะฮะเข้าไปที่ Android เนาะไปที่ OBB แล้วก็วางไว้นะฮะวางไว้ตรงนี้ เป็นอันเสร็จนะฮะ ขั้นตอนแรกเสร็จไปแล้วเนาะโอเคกลับมาที่ดาวน์โหลดนะฮะ มาดูอีกอันนึงนะ สิ่งที่ต้องทำก็คือว่า ให้ย้ายตัวนี้ฮะ SMD SMDoid เนี่ยนะ ให้ย้ายไปไว้หน้าสุด ของ ฐานข้อมูลนะของที่เก็บข้อมูลนะเนี่ยหน้าสุดเลยนะ วางลงไปฮะ โอเคเขียนทับไปเลยเมื่อกี้ผมลองทำไปนิดนึงแล้วล่ะนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคเมื่อทำการวางเสร็จแล้วนะฮะ มาทำการวางเสร็จแล้วเนาะก็ไปติดตั้งตัวเกมนะที่อยู่ในดาวน์โหลดนั่นแหละนะโอเคดาวน์โหลดอยู่ไหนอยู่บนสุดนะฮะลืมไปนะ โอเคนะก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือติดตั้งตัวเกมซะ โอเคนะก็ติดตั้งไป โอเค เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะ ว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะฮะ เมื่อติดตั้งอะไรเสร็จแล้วมันก็จะเข้าช้านิดนึงนะผมลืมบอกว่าได้ลงบอร์ดภาษาไทยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค มีเสียงดนตรีตามปกตินะ โหลดเลยนะฮะ โอเค เราเข้าไปดูกัน ตอนแรกมันจะเข้าเกมช้านิดนึงนะวัยรุ่นใจร้อนทั้งหลายอย่าเพิ่งปิดเกมแล้วมาโวยวายผมแล้วกันนะ <laughs> มันจะจอมืดอยู่งั้นสักพักหนึ่งอ่ะสัก5 วิได้นะ ประมาณนั้นนะ ใจเย็นๆกันนะฮะเนาะ โอเคนะฮะเมื่อเข้ามาในเกมมาเสียงดนตรีมีนะฮะไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเนาะ ให้เข้ามาที่เมนูนะฮะแล้วก็มาอันนี้นะจะเห็นว่า CGB นะฮะนะเห็นป่ะอยู่บนสุดนะกดเข้าไป มันก็จะหน้าตาแบบนี้แหละนะฮะ มันก็จะมีพวกตัวช่วยอะไรมากมายเลยนะ ทั้งแบบว่า เนี่ย one hit kill นะตีทีเดียวตายนั่นเองเอาไว้ลงดันลงอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แมกดารี่ลักนะน่าจะเกี่ยวกับโชคอะไรเนาะ โอเคนี่ก็น่าจะเป็นพวก stamina หรือเลือดนะฮะไม่มีลดไม่มีจำกัดอะไรนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนหัวข้อของพวกฟาร์มหรือการตกปลานะฮะ ก็คือถ้าเกิดอยากเล่นปกติก็ไม่เป็นไรนะอยากเล่นปกติก็ไม่เป็นไรนะคือหลักๆก็อยากจะทำไว้ผมที่ผมลงไว้เนี่ยก็ไม่ได้จะโกงอะไรพวกนี้หรอก ฮะแต่ เพราะ mod ดีๆนะฮะส่วนใหญ่อะมันต้องลงผ่าน SMA IP PI นั่นแหละ <laughs> มันต้องลงผ่านตัวนี้ไงฮะเนาะผมก็เลยติดตั้งไว้เพื่อที่ว่า จะได้ลง mod ดีๆ mod แปลกๆที่แบบว่าทำเกมมันเปลี่ยนไปอะไรประมาณนั้นอะนะ โอเคฮะที่ผ่านมาก็ทำได้แค่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อย่างเงี้ยเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนรูปร่างอะไรมันทำได้แค่นั้นฮะแต่พอมีตัวนี้เข้ามาเสริมปุ๊บ เราจะสามารถ มีอะไรแปลกๆเข้ามาเล่นอะไรแปลกๆเหมือนขยายเกมไปอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นส่วนของ skill นะฮะมันก็มีทรงมีเซตอะไรด้วยนะ เห็นปะเลเวลขึ้น2เลยนะ <laughs> งงเลยกูนะฮะ โอเคมันก็มีหลายอย่างนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นพวก warp นะเป็น teleport นะจะไปตรงไหนก็กดไปเลยเงี้ยอย่างผมจะไปตรงนี้ใช่ปะ วันนี้อ๋อมีการจัดเทศกาลเกิดขึ้นนะฮะเลย warp ไปบ่ได้นะฮะ โอเคนะฮะมันก็จะ มีเรื่องของเวลานะหยุดเวลาได้อะไรประมาณนั้นนะหยุดเวลา ในถ้ำได้เวลาเราลงแล้วก็แม่งเวลาน้อยเหลือเกินเดี๋ยวก็จะหมดวันละอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นการปรับเวลานะฮะตัวหนังสือมันจะบังนิดนึงเนาะเราก็ดูเอานะ จะปรับเวลาว่าให้ไปตอนกี่โมงกี่โมงอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ quest ก็มีนะก็เลือกหากันดูนี่เป็น control ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะฮะ โอเคนะก็หากันดูใช้กันดูนะสำหรับใครที่อยากได้อะไรแบบเนี้ยนะ เหมือนเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกนะเห็นป่ะเมื่อกี้ผมกดฟาร์มไปแม่งเลเวลขึ้นนะฮะ โอเคนะก็จบไปแล้วเนาะสำหรับSMAPI นะฮะ ใช้ไงวะเดี๋ยวเข้ามาแล้วออกไงเนี่ยลองกด warp ดิ warp อยู่ไหนวะโอเค warp ไปที่ฟาร์มนะก็ฟาร์มเรานั่นแหละ warp ออกมานอกบ้าน นะ ก็ เสร็จไปแล้วนะง่ายๆแค่นี้เลยส่วนเรื่องที่ว่า พี่ mod ลงตรงไหนเดี๋ยว คิดว่าหลายคนคงทำเป็นแล้วเพราะมันเอาไปลงในโฟลเดอร์ mod ไอ ตัวที่เราย้ายออกไปไว้ข้างนอกอะฮะ นะ ไออะไรว่า sm doi นั่นนะมันเอาไปไว้ในไฟล์นั่นนะสิ่งที่เราต้องทำคือหา mod ที่สามารถมันเอาไปย้ายไปใส่ได้เนาะเดี๋ยว ยังไงผมจะมาทำให้ดูอีกทีถ้าเกิดมีคนสงสัยเยอะว่ามันทำยังไงเนาะโอเคไหมเพราะข้อมูลมันก็หาได้จากหลายช่องหลายที่เนาะเผื่อไปดูที่อื่นก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากดูผมอธิบายนะอยากดูผมสอนก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วกันนะ โอเคสรุปเลยนะฮะไฟล์เกมในลิงก์ข้างล่างนะฮะมี mod ภาษาไทยไว้ให้เนาะ mod ภาษาไทยแบบ 99% นะฮะที่ผมเคยลงไว้นะ แล้วก็ มีไฟล์เสียงดนตรีนะฮะไม่มีบั๊กแน่นอนนะรับรองว่าไม่มีบั๊กแน่นอนนะส่วนบั๊กเรื่องอื่นๆนี้ เราต้องรอดูกันอีกทีนึงนะฮะ เนาะ โอเคมันก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะมันก็มีแค่นี้แหละนะง่ายๆเลยนะฮะแค่ย้ายไฟล์ OBB แล้วก็ ย้ายไฟล์นะฮะ sm doi ออกมาไว้ข้างนอกติดตั้ง จบนะแค่นั้นนะโอเคใครสงสัยอะไรก็ทิ้ง คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะฮะถ้าเกิดมีเวลาทำหรือทำได้ผมจะมาทำให้ดูนะฮะแล้วก็ต้องขอโทษน้องโปเกมอนนะฮะที่ผมไม่สามารถนะไม่มีความสามารถพอที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับ multiplayer ในมือถือเนี่ยมาให้ได้เพราะมันหาไม่เจอจริงๆแต่ถ้ามีข้อมูลอะไรอัปเดตมานะฮะ ผมก็จะมาทำให้ดูแล้วกันว่ามันทำยังไงนะระบบ Co-op นะฮะระบบ multiplayer นะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาถึงตอนจบนะแล้วก็ กด sub นะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม นะได้ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม